Lego and Sun EP 38 กลับบ้านเกิดอีกครั้ง ไปถึงแล้วโทรมาทันทีเข้าใจไหม เสียงทุ้มเอ่ยขึ้น พร้อมด้วยมือหนาที่วางลงบนหัวทุยของเด็กหนุ่ม ก่อนค่อยๆบรรจงลูบไล้เส้นผมนุ่มนิ่มดุจใยไหม อย่างเบามือ ฉันเข้าใจแล้ว ทำไมนายต้องย้ำหลายครั้งด้วย นายก็รู้อยู่แล้วว่าทำไมฉันต้องย้ำหลายที มือหนาเปลี่ยนจากลูบหัวทุย เลื่อนลงมาเกี่ยแก้มนุ่ม ทั้งส่งสายตาอ่อนโยน สื่อความหมายให้เด็กหนุ่มเข้าใจ ฉันไม่ลืมหรอกนะ ในตากลมกอกไปมาอย่างไม่ค่อยมั่นใจในคำพูดของตัวเอง ก่อนจะเม้มริมฝีปากแน่น เมื่อโดนมือหนาซ้อนไปใต้คาง ดันให้เชิดขึ้นสบตากัน จำคำพูดของนายไว้เด็กน้อย เพราะถ้าไปถึงแล้วไม่โทรมารายงาน ทั้งเวลาที่ฉันโทรไปไม่รับสายแล้วก็ ฉันจะเป็นคนไปลากนายกลับมาทันที อลันกลืนน้ำลายเหนียวหนืดลงคอ เมื่อสบเข้ากับในตาคู่คมสีอ่อน ที่ไม่ได้มีแววล้อเล่นเลยสักนิด แต่ถึงกระนั้นก็ยังคงถามออกไปอย่างตะกุกตะกัก นายคงไม่ทำจริงอย่างที่พูดหรอกใช่ไหม เพราะอิตาลีกับไทยไม่ได้ใกล้กันเหมือนบ้านกับร้านค้าหน้าปากซอย เห็นฉันเป็นคนชอบพูดเล่นหรือไง น้ำเสียงตอบกลับที่ดูจริงจังทำเอาอลันก้มหน้างุดก่อนเอ่ยขึ้นเบาๆ ก็ฉันไม่คิดว่านายจะลงทุนถึงขั้นบินไปหา แค่ฉันไม่รับโทรศัพท์ คิ้วหนาขมวดผูกกันจนเป็นโบก่อนจับคางเล็ก ดันขึ้นให้สบตากันอีกครั้ง นายเป็นอะไรสำหรับฉัน อะ เอ๋ เป็นอะไรสำหรับนายงั้นหรอ อลันหมุนในตาไปมาพลางคิด ก่อนจะรู้สึกร้อนเผาตรงพวงแก้ม เมื่อนึกถึงสถานะของตัวเองสำหรับมาเฟียหนุ่ม นี่อย่าบอกนะว่าลืมแล้ว เปล่าไม่ได้ลืม งั้น ทวนให้ฉันฟังว่านายเป็นอะไรสำหรับฉัน อลันสูดลมหายใจเข้าปอดก่อนเอ่ยตอบกลับ ฉันเป็นคนสำคัญ และคนพิเศษของนาย อเล็กซานเดอร์ยกยิ้มบางๆที่มุมปากก่อนโน้มหน้าเข้าหาเด็กหนุ่มจนลมหายใจอุ่นๆลินลดใบหน้าของกันและกัน ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม ว่าทำไมฉันต้องไปลากตัวนายกลับมา ถ้านายไม่รับโทรศัพท์ เข้าใจแล้ว ดีมาก อีกอย่างที่นายควรรู้เอาไว้ ไม่ใช่แค่อิตาลี ต่อให้เป็นขั้วโลกเหนือสำหรับฉันแล้ว มันใกล้ยิ่งกว่าร้านค้าหน้าปากซอย เพราะถ้าเป็นนาย ไม่ว่าอยู่ที่ไหนบนโลก ฉันก็จะไปหาและลากตัวกลับมา สิ้นสุดคำพูด ปากหนาหยักก็กดจูบลงบนหน้าผากมน ก่อนเลื่อนลงมาที่แก้มเนียน และจุมพิษแผ่วเบาบนกีบปากบาง ก๊อกก๊อก อลันรีบดันอกคนตัวโตออกห่างทันที เมื่อได้ยินเสียงเคาะกระจกรถก่อนเม้มริมฝีปากแน่น ทั้งเริ่มรู้สึกเหมือนก้อนเนื้อตรงอกข้างซ้ายกำลังกระเด็นกระดอนออกมา อเล็กซานเดอร์หลีตามองเด็กหนุ่มคู่หนึ่งก่อนหันมาเลื่อนกระจกรถลงให้กับน้องสาวที่ยืนเอียงคอมองอย่างสงสัย พี่อเล็กคุยอะไรกับหวังซุนนานจังคะ เครื่องจะออกแล้วนะ แล้วหวังซุนทำไมหน้าแดงๆ นี่พี่คงไม่ได้แกล้งอะไรหวังซุนหรอกนะคะ ไอรินหลีตามองอย่างสงสัย เพราะยืนเคาะกระจกรถอยู่นานสองนาน พยายามส่องเข้าไปดู แต่ก็ไม่เห็นอะไร เพราะกระจกรถติดฟิล์มกรองแสงหนาทึบที่มีเพียงคนด้านในรถเท่านั้น ถึงจะมองเห็นคนด้านนอก เห็นพี่เป็นคนขี้แกล้งหรือไง ก่อนหน้านี้ก็ไม่ แต่พักหลังนี้ ไอรินก็เริ่มไม่แน่ใจ แล้วคุยกันเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้ว งั้นไปกันเถอะหวังซุน ไอรินละสายตาจากพี่ชาย ก่อนมองไปยังอลัน เธอเดินเข้าไปก่อนเลย ฉันขอคุยกับพี่ชายเธออีกนิดนึง โอเค งั้นรีบตามมานะ ไอรินทิ้งท้ายให้กับเพื่อนหนุ่ม ก่อนหมุนตัวเดินออกไป นายมีอะไรจะคุยกับฉันหือ เด็กชายอลัน ฉันไม่ใช่เด็กซะหน่อย อีกไม่กี่เดือน ก็อายุจะครบ18 ปีแล้ว อ่ะ ไม่เด็กก็ไม่เด็ก ไหนมีอะไรจะพูด อลันเม้มริมฝีปากนิดๆ ก่อนหมุนในตาขึ้นมองใบหน้าคมสันหล่อเหลาไร้ที่ตินั่นคู่หนึ่ง เรื่องที่นายบอกว่า ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน นายก็จะตามกลับมา นายพูดจริงๆใช่ไหม ในตาคู่คม หลี่มองดวงตากลมที่กำลังสั่นไหวด้วยความไม่มั่นใจนิ่งงัน ก่อนเอ่ยขึ้นอย่างหนักแน่น ฉันสัญญา ห้ามผิดสัญญา ฉันจะไม่ผิดสัญญา มือเล็กยกขึ้นทาบทับตรงแก้มมาเฟียหนุ่ม ก่อนขยับตัวขึ้น แล้วเป็นฝ่ายกดจูบลงบนกีบปากหนาหยักของคนตัวโต แต่เพียงครู่เดียวเท่านั้น ก็ผ่าออก ห้ามลืมสัญญานะ ทิ้งท้ายไว้แค่นั้น มือเล็กก็เปิดประตูรถลงไป โดยไม่ได้หันกลับมามองร่างสูง เจ้าของในตาสีอ่อนที่นิ่งงันไป ด้วยหัวใจที่เต้นโคมคามจนผิดจังหวะเลยสักนิด อเล็กซานเดอร์ยกมือขึ้นลูบหน้าของตัวเอง ก่อนเลื่อนลงมาจับที่กีบปากหนาหยักของตนพลางใช้นิ้วเกี่ยเบาๆ เจ้าเด็กนี่ เสียงทุ้มเอ่ยขึ้น ทั้งเผยยิ้มกว้าง อย่างไม่คิดปิดบัง ให้ตายเถอะเจ้าเด็กบ้านี่ จะทำให้เขาคลั่งไคล้จนโงหัวไม่ขึ้นเลยสินะ คงไม่มีใครคาดคิดแน่ๆ ว่ามาเฟียผู้ทรงอิทธิพลอย่างเขาจะพ่ายแพ้ให้กับเด็กหนุ่มอายุแค่ 17 ปีอย่างราบคาบ โดยไร้หนทางต่อสู้อย่างนี้ ทันทีที่มาถึงอิตาลี อลันก็รีบต่อสายหาเอธาน โดยไม่รอให้เสียเวลา มือเล็กกดหมายเลขที่เขาจำได้ขึ้นใจ ก่อนกดโทรออกรอสายอยู่ไม่นาน ปลายสายก็กดรับ คนดีมาถึงแล้วเหรอ ครับ เพิ่งลงจากเครื่องเลย พี่เอธานจะให้ผมไปหาเลยไหมครับ อย่าพึ่งเลย วันนี้คนดีพักผ่อนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเจอพี่ อย่างนั้นก็ได้ครับ แล้วเรื่องที่ผมให้ตามล่ะครับ เป็นอย่างที่อลันคิด คนคนนั้นมาที่นี่จริงๆ แล้วพี่เอธานรู้ไหมครับ ว่าเขาพักอยู่ที่ไหน ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนถอนลมหายใจออกมา ย่านการค้า เขตคุ้มครองของแก๊งโลแวน อลันขมวดคิ้วเข้าหากัน ก่อนกอกเสียงตอบกลับไป แก๊งโลแวน ที่มีเรื่องกับพวกเราเดือนก่อนน่ะหรอครับ ใช่ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าพี่เข้าไปสืบในเขตของพวกนั้นไม่ได้นะสิครับ ใช่แล้ว พวกนั้นจำหน้าพี่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ทำได้ก็แค่ดูลาดเลารอบๆ อลันทำท่าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนอ้าปากจะตอบกลับไป แต่ทว่ากลับมีสายโทรเข้าจากบุคคลที่อลันลืมสนิทว่าควรโทรรายงานเป็นคนแรก ทันทีที่เขาก้าวเท้าเหยียบแผ่นดินอิตาลี พี่เอธานครับ เดี๋ยวผมขอตัดสายก่อนนะครับ แล้วผมจะโทรหาอีกที สิ้นสุดคำพูด อลันก็รีบกดตัดสายพี่ชายคนสนิท แล้วสูดลมหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ ก่อนกดรับสาย อเล็กซานเดอร์ ฉันว่ากำลังจะโทรหานายอยู่พอดีเลย ทุกอย่างเรียบร้อยใช่ไหม อลันแอบถอนลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อมาเฟียหนุ่มไม่ได้สงสัยอะไร ก่อนกอกเสียงตอบกลับไป ทุกอย่างเรียบร้อยดี ห้องนอนสะอาด อาหารเหล่าพี่เมดก็เตรียมไว้ให้แล้ว นายไม่ต้องเป็นห่วง ดีแล้ว ต้องการอะไรเพิ่ม ก็บอกพวกบริการได้เลย ฉันเข้าใจแล้ว ว่าแต่ตอนนี้นายไม่ได้ประชุมอยู่หรอ ประชุมสิ แต่เห็นเด็กขี้ลืมไม่โทรมาสักที เลยสั่งให้หยุดประชุม10 นาที อลันเบิกตาโพงให้กับสิ่งที่ได้ยิน แค่เขาโทรหาช้า มาเฟียบ้านั่นถึงขั้นสั่งพักเบรก10 นาทีเลยเหรอ ทำไมนายถึงได้ทำอย่างนั้น นี่นายไม่กลัวผู้ร่วมหุ้นว่าหรือไง อย่าว่าแต่พักเบรกฉันจะสั่งยกเลิกประชุมแล้วบินไปหานายด้วยซ้ำถ้านายยังไม่รับสายฉันในอีก10 นาที เอาละ เดี๋ยวฉันต้องกลับเข้าไปประชุมแล้วอย่าดื้อเข้าใจไหม อ่ะ รู้แล้วนะอลันกอกเสียงตอบกลับไปก่อนกดตัดสายแล้วยกมือขึ้นกุมหน้าอกของตัวเองให้ตายเถอะมาเฟียบ้านี่ทั้งที่อยู่กันคนละซีกโลกแท้ๆแต่กลับสามารถทำให้หัวใจของเขาสั่นละรัวได้ขนาดนี้เลยเหรอ ดูเหมือนนับวันอเล็กซานเดอร์จะเข้ามามีอิทธิพลต่อหัวใจของเขามากขึ้นเรื่อยๆนี่เราคงไม่ได้กำลังจะเป็นโรคหัวใจหรอกนะอลันเอ่ยขึ้นเบาๆก่อนเดินเลี่ยงไปนั่งลงที่เตียงแต่ทว่าเวลากวาดตามองไปรอบๆเตียงภาพที่ตัวเองนอนกอดกับมาเฟียหนุ่มก็ฉายวนขึ้นมาจนต้องรีบส่ายหัวไปมาเพื่อสลัดภาพเหล่านั้นออกไป อันตราย นายจะอันตรายต่อความคิดและหัวใจของฉันมากเกินไปแล้วนะอเล็กซานเดอร์